เอามันเอามัน
นี่นะผมตบ
เออ
โอ้ยสองตัวเลย
เอ้ย
สองตัวเลยเออเหี้ย
ตายหนึ่ง
ชั้นสองชั้นสอง
ล้มหนึ่ง
มาที่ออกมาชั้นสอง
เจ็บตายเหลือชั้นบนตัวเดียว เซตเบิ้มเซตใหญ่เซตโต ตายครับ Notice เอา เฮ้ย โอ้โหไอ้ นะครับ
ข้างบน
นั่น
ถ้าคุณยังไม่รู้นะครับพวกเรา Pierrot stream ทุกวันพฤหัสและวันเสาร์เวลา 1 ทุ่มถึง 4 ทุ่มทั้งใน YouTube และใน TikTok เข้ามารับชมความฮาแบบสดๆกันได้ครับลิงก์อยู่ในช่องคอมเมนต์เลยครับ แน่นอนครับ คลิปในวันนี้ปืนที่ทุกคนก็รู้จัก AR57 ปืนที่นำพลังของ AR15 และความสามารถของ P90 มาผสมผสานกันอย่างลงตัว นักแข่งชอบใช้ ผมชอบใช้ปีโป้ชอบใช้ และถ้าคุณได้ลอง ผมก็มั่นใจว่าคุณจะชอบใช้เหมือนกันครับ ด้วยอัตราการยิง 950 รอบต่อนาที ใครที่ขวางทางปืนนี้เนี่ยเป็นขุยแน่นอนครับ stat เริ่มต้นไม่ได้แย่ครับเผื่อไม่เห็นภาพลองไปดู และเดิมๆจากโรงงานเนี่ยไม่แนะนำให้ไปยิงไกลๆเลยครับ แต่แน่นอนครับ ไก่งามเพราะขน ปืนนิ่งเพราะแต่ง จมูกนิดคางหน่อย AR57 ก็น่าใช้ขึ้นเยอะแล้วครับ ทั้งความนิ่งที่เพิ่มขึ้น เสียงปืนที่เพราะขึ้น และแม็กกระสุนที่เพิ่มขึ้นครับ และในเมื่อผมอวยปืนนี้ขนาดนี้แล้วเนี่ย แน่นอนครับ คลิปนี้เราจะไปกับ T7 นั่นเอง และคลิปนี้วันนี้ผมจะเป็นยังไง จะรุ่งหรือจะร่วง ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ Hope you enjoy และไปกันครับ
เรา
ไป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 อย่าเพิ่งจำได้
อะไรแบบนี้
โป้เอาหลังก่อนโป้เอาหลังก่อน อย่าหลังก่อนโป้
ขอต้อนรับเข้าสู่พื้นที่ไร่บ้านเกิดของเรานั่นเองครับ
อย่าพลาดดิ
ไปดิ
เกิดจุดนี้ใส่ T7 แบบนี้เพื่อความสบายใจเนี่ยเรา
อย่าไปกลัวดิโอ้
recheck ตั้งแต่จุดเกิดดันกลับไปจนแทบถึงบ้านพักเลยครับ
เฮ้ย
นี้
มีนะ มีจริงมีจริงทุกคนมีจริง ข่าวลือเป็นความจริง
และอีกไม่นานเนี่ยผมจะได้เจอกับสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในเกมนี้ครับ
ไปแล้วนะเก็บไปแล้ว
ไหนอะ
ปืนลั่นอีกโอ้ชีวิต
ไปดันที่นั่ง
ไปเถอะไป
ไม่ได้นี่หว่าต้องดันให้หมด
เฮ้ย
ใครสอนพี่ดันเนี่ย นู่นเราวิ่งยาวเข้าบ้านพักโลก
โป้ข้างหน้าใครยิงใคร
บอดจริง
ผมยิงโป้เหรอ
นะครับ Notice โอ้ เฮ้ย โอ้โห
คนยิงพี่เหรอ
เออ
ตายปะ
พี่เกือบตาย แต่รอดมาได้
แล้วมันตายปะ
มันตายดิโอ้โห
ตาย
พี่สวดมันยังฉับไวอะโป้
อ่าจับไว้
สวนแบบฉับไวแน่นอนอยู่แล้วครับ
แต่มันล้มนะ
ใครที่ดูช่องผมเนี่ยจะรู้เลยว่าผมสวนแบบฉับไวขนาดไหน
พี่บอกว่าไง พี่ยิงไม่ทัน
จังหวะนี้นี่ไม่ได้ฟุกเลยนะครับ ตกใจคือไม่มีเลย ผมเนี่ยใจนิ่งตลอดแต่หลังจากนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรน่าสนใจเลยครับ
มันก็ อ้างกันทั้งหมดนะ
เพราะฉะนั้นผมจะข้ามไปตอนที่มีอะไรน่าสนใจกันเลยดีกว่าครับ
เฮ้ยโป้โป้โป้หลัง
โอ้ย
ฮะ
พี่ผมล้ม
โป้
อ้าวหายแล้วโป้ล้ม
ครับ เพื่อนรัก เบบี รักมาก
ท้าไปท้าไป พี่ไปพี่ไปโป้
พี่กำลังไป นะ
คนนะโป้
เราวิ่งเหงากันมาสักพักแล้วครับ เราเลยวางแผนว่าเราจะไปเล่นที่ไหนดี สรุปก็คือคอกม้านั่นเองครับ เล่นง่าย ได้ทั้งรุกทั้งรับครับ และจังหวะนี้ผมงงมากอยู่ดีก็มีคนมาให้ยิงครับ
ไม่มีคน
โอ้
คนมันไปไหนกันหมด
เฮ้ยคนข้างหน้าคน
เป็ดไก่ด้วยนะ
เซตเบิ้มเซตใหญ่เซตโต
โป๊ะโป๊ะสมอง
ตาย
แล้วระเบิดใครอ่ะ
ระเบิดใครไม่รู้
ผมจะ มี
ฮะ
ฝั่งโน้นฝั่งโน้น
เอาชิป
ฝั่งโน้นฝั่งโน้น
หาย ไป
ได้ยินหนูไหม ป้าป้า
ฮะ
โป้อย่าแย่งป๊าป๊าพี่
นู้นไหน
ผมเองพี่นี่ผมเองพี่พี่ให้ผมตอนนี้ผมขอ
อ่ะโปได้ได้งานละกัน พี่ไปเก็บละ เฮ้ยโป
เฮ้ยพี่
ฝั่งนี้ป่ะ
ป้าหนูปาระเบิดไป
ไอ้ตรง
ไปไป
กูแม่งไม่ตายอีก
โป้ไม่ได้เอ้ยโป้ตายเหรอ
เออมันอยู่ตรงนั้นน่ะบ้านคอกม้า
มันคอกม้าโอเค
ครับเดี๋ยว เพื่อนผม
บ้านคอกม้าชั้นหนึ่งชั้นสองวะ มันมีอีก
บ้านคอกหมาบ้านคอกหมาบ้านนี้พี่
อ๋อโอเคชั้นเดียวเจอ
เชื่อน้อง
ใช่ปะวะ
เจอพี่ตัก ตรงนั้นแหละแม่งเจอหัวยิง
เดี๋ยวก่อนนะแม็กกูหายไปไหนอยู่ในเป่าแน่เลย
ครับ
ครับเล่นมาแล้วอ่ะใจเย็นไอ้หนู
กระสุนหมด
แป๊บแป๊บโป๊ะพี่แม็กหมด
ผมใส่หมดเลยชักตกพักอะไรอ่ะ มองได้แต่จริงอะ
กระตุกเกินครับเอ้ากระตุกเหรอครับ กระตุกเหรอขอโทษทีครับ
โอ้ในห้อง
ในคอกม้า
ขอโทษที เฮ้ย เฮ้ยเอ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 ้ย ได้เล่นดิ ได้เล่นดิอย่างเงี้ย
ป้าหนูขอคนนั้นได้ไหมอ่ะ
คนเลย
ไอ้ยา
มันไหวกับเราที่ไหนอะ
ไม่พร้อมโปไม่พร้อม
เอ้าชิบหายแล้วกูเข้ามาแล้วโป้เองไม่พร้อม
พร้อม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  ตั้งยิงแรงนะตัวนะ
เป็นแรงเหรอตัวนี้
เออมันยิงแรง
เอาไหนวะเฮ้ย ทางขวานี่อะไร นะครับจาน
ข้างบน
นั่นไม่ใช่ข้างล่างวะ โอ้เดี๋ยวพี่ระเบิดพี่ระเบิด
พี่มีระเบิดป่ะเนี่ย
เฮ้ยเชี่ยระเบิดติดใครวะ
เอาระเบิดกันนักหนาแล้วเรา
เออระเบิดติด
ระเบิดไป
เซตหก
มันมามันออกมามันออกมา
ระเบิดอีกระเบิดอีก
หมดหมดแป๊บ
ไม่หมดนี่
มี
ตายปะ
ไม่รู้อะ แป๊บหนึ่งโบ้อย่าเข้าไป
ตาย
เดี๋ยว
โอ้โหดูเซ็ตมันดิ
วู้
เริ่มเลย
โอ้โห
พี่ โอ้ขอเป่าได้เปล่า
โอ้ อะได้โป้เอาเปล่าไป
ไปพี่ดึงของไว้หมดเลย
จบศึกใหญ่คอกม้านี่ของดีทั้งนั้นเลยครับจะเก็บยังไงให้หมดล่ะทีนี้
พี่ศพนั้นให้
ฟ้าเลยได้ไหม
แต่ที่แสนเศร้าเลยคือเราเสียบุคลากรคนสำคัญไปครับ
ไม่ เฮ้ยโป้ใครวะ
นั่นคือทาร์นั่นเอง หนักเลยครับ ทีนี้
ใครมาอีกเนี่ย
จะเก็บยังไงให้หมดครับ
เอามาก่อน
ปวดหัวมาก ไหนจะของผมของเพื่อนของที่ฆ่าได้
เฮียบอท
ถึงยังไงใน raid นี้เนี่ยเราก็ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นแหละครับ
ขอสักทีเถอะวะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาเร่งความเร็วกันหน่อยดีกว่าครับ
เอาหัว เอาหัวมุดไว้พี่
หมอไว้หมอไว้ทุกคน
หัวแล้วบอดไว้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย หมอไว้ หลบเข้าไป
ใช่
อู้หู
เราหยิบ
เดี๋ยวมาครับเดี๋ยวมา
ตื่นเต้นจนหยดสุดท้ายครับ ไม่รู้พวกไหนมาดักยิง แต่ยังไงพวกผมก็รอดครับ ผลประกอบการก็น่าพึงพอใจ ไปต่อที่เกมต่อไปครับ
เครียดนะเว้ย
มาตัว ไม่รู้ว่าเกิดไหนลองไว้
โอ้ ไปเล่นที่หน้าเลย
เล่น
กำลังจะรู้เลยว่ากำลังจะพูดว่าอะไร
รู้ว่า เฮ้ย ปืนผมไม่เก็บ
ที่เดิมเซตเดิมครับ แต่จะรอดเหมือนเดิมหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ
ไม่น่าเลยพี่
ยังไงไปติดตามกันครับ
เป็นหนูคิด
เดี๋ยวนะเซตอย่างเราเนี่ยนะมาเป็นหนู
เป็นของจริง
พี่เอาระเบิดไปแล้ว
เฮ้ย
โป้
เฮ้ยหนูเต้นเหรอ
เดินมาไม่นานครับคอกม้าที่ดีที่เดิมก็ต้อนรับเราอย่างดีครับกลิ่นควันปืนกลิ่นควันระเบิดเนี่ยหอมหวนเลยครับ เพราะฉะนั้นในอย่างเราก็ถึงเวลาล่าแล้วครับ
ข้างหน้าเราเขากำลังมันเลย
บอดบอดบอด
ไม่
พี่ดูจุดผมพี่
ฮะ
เอามันโป้
พี่ดูผม
เจเค
อุ้ยอะไร อะไรวะ
เห็นมันปะโป้ เองเห็นมันปะ
เห็นหมดอ่ะ
ฝั่งนู้นน่ะเหรอ
ใช่พี่ละยิ่งเป็นไหนยิ่งเห็นอ่ะ
ไอ้เหี้ยอะไรยิงวะอะไรยิงมา
เป็นดีใช่ไหม
ไม่ดี ที่หน้าเอาไงนะ
เข้ามา
อืม
โอเค
เอิมทำไม ทำไม130มีสโมกอะ
130
ตรงไหนมาร์ค
น่าจะบอทนะ
ตรงนี้ บอดเหรอ
และตามมาพี่ตามมาพี่พูดตามมาทุกคน ไปเล่นด้วยกัน
เอ้ยไอ้
อ๋อบอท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 
พูดอย่างนี้ชอบจังเลย
สมมติใครสมมติเราเหรอ
มองพี่สมองพี่
พี่ไม่ปาอัดขึ้นข้างบนนะ จะได้มองไม่เห็น โอ้ยโอ้ย สกา
ปากกามันน่ากลัวกว่าปืนเราเหรอ เฮ้ยข้างบนอยู่ข้างบน
อืม
บนไหน
บนคอกไม้นะ
ไม่โผล่ว่ะ เจอละ ตรง safe ตรง
บอกว่า
safe ฝั่ง safe ฝั่ง safe
เฮ้ยกูแหลกอะไร โทษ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  เอ้ยสวย
ใครปาระเบิดอะเราอะ
เรา
ตายปะ
ไม่ตาย
มันอยู่ตรงฝั่ง safe อะ
ปากกานี่ใครคนหรือบอท
ไม่ทราบยี่ห้อ
เจ็บเจ็บเจ็บมันเจ็บมันเจ็บนั่นน่ะ
ระวังระวังระวัง
เฮ้ย
ยิงใครวะ
ตายเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยได้โดนโอ้ยสองตัวเลยเฮียสองตัวเลยเออเฮีย
ตายหนึ่ง
ชั้นสองชั้นสองบน
โอ้ ใคร
พี่ออก
ล้มหนึ่ง
มาเลย
มาพี่ออกมาชั้นสอง
ไอ้เชี่ยเจ็บตายเหลือชั้นบนตัวเดียว
ไม่มีใครโคบเลย
เอาพูดไม่พูดอ่ะ
จบเลย โอ
เอง้ ไม่คุยกับพี่แล้ว
<laughs> ร้องเหย โอ้ กากเลือด
<laughs> รู้แล้วเก็บศพใคร
โอ้ยเยอะ
เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยมาอีกแล้วนะ
เฮ้ยเยอะข้างล่างข้างล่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 าง
อืม
ร้องเลยนายตก
อันนี้ใคร VP ถอย
เฮ้ยเฮ้ยมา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 จริง
หนีเลย VP หนีเลย
ของจริงไอ้ตัวเนี้ย ตัวนี้ของจริง พี่เอาไอ้ข้างหลังก่อนพี่
แล้วพี่น้ำบอก
ไอ้ข้างหน้าเดี๋ยวค่อย
อ่าได้ได้ กำแพงแตกไปไหนวะ
โปซัดเลยซัดเลยข้างหลังเนี่ยปีนซัดเลย เนี่ยเออปีนถุงอะปีนถุงเฮ้ยเอ้ยปืนโผล่ปืนโผล่ปืนโผล่
เฮ้ย แม่สัตว์เอ้ย
ปืนยาวด้วยปืนยาวด้วย ปีนได้ไหมนะ กาดดีๆนะระเบิดอะ
โอ้ระวังนะพี่ระเบิด
ไม่โดน
โดนเลยวะ
ไม่โดน
ตัวข้างบนนี่ยังไง
เอาสักเม็ดนี่สักเม็ดใส่ข้างบน เด้งเฮ้ยเด้งดีเด้งดี
เด้งเข้าเด้งเข้า
เด้งเข้าเด้ง เจ็บเจ็บ
โอ้พี่ล็อกข้างบนไหม
บนหัวหนูคนหรือบอท
โอ้ยมันรักษามันรักษา
เอาไง
มันเจ็บมันเจ็บ เฮ้ยเอ้ย
อ่า
แม่งยิงไม่ตายได้ไง
ตาย
สวยโป้ ตัวข้างบนผ่าอยู่นะ
ข้างบนเหรอ
ข้างบนผ่าอยู่
เฮ้ยปลายัดปลายัดปลายัด
ปาระเบิดหน่อย
พี่ไม่พี่อะปลา
ไม่พี่ยักษ์ใส่มันเฉย
อ๋อรู้แล้ว มันอยู่ตรงเสามันอยู่ตรงเสา
ใช่ใช่มันอยู่ตรงเสาเนี่ย
ปลาอัดไปตรงเสา มีระเบิดอะปลาอัดไป
น้องชาย
เฮ้ยไหนแล้ววะ ไหนออกวะ
ขอโทษ พีตายปะไม่ตายเนาะ
พี่ต้องขึ้นโคฟพี่ไอ้
ตายโป้
โอ้ขึ้นแล้วน่ะ
ตาย
แต่หนูช่วยไม่ได้เพราะหนู
ผมตาย
เอามันเอามัน
พี่นะผมตก
เออเก็บไหนก่อนเก็บไหนโป้ก่อน
โอ้ my god พี
ป้าระวังข้างบนมีหนูข้างบนหนูมี
จบไปแล้วครับศึก 2ทางดีนะครับที่ปีโป้เก่ง
บน เนี่ย
เข้ามาเข้ามาข้างใน
ไม่งั้นนะผมไม่รอดแน่นอนครับเป็นชัยชนะที่ดีใจไม่เต็ม
เข้าไปพี่
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ที่ครับเพราะทีมผมเนี่ยตายไป2คนรอดแค่ผมกับ
ไป
VIP ครับ หลังจากนี้ก็มีตี้ป่าปลายครับ
เข้าไปเลย
แต่เหลือผมคนเดียวเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยผมต้องรอด
ข้างบนคนนะ
เข้าไป
เพื่อปกป้อง VIP ครับและ
บนไหน
ได้เวลากอบโกยครับ แป๊บนึงทุกคน ช่องเรามี Discord ด้วยนะ ใต้ description หรือใต้คอมเมนต์ได้เลย ไม่ว่าจะห้องแชทที่มีไว้ขิงของที่ได้ หรือหาเพื่อนตี้ก็มีพร้อม มาบอกแค่นี้แหละ ไปละ
แต่มันก็เห็นอย่างน้อยก็เห็นนะ
ป้าฉีดยาฟ้าเลยใช่ไหม
เฮ้ย
ฉีดมาให้หมดเลยครับฉีดมาให้หมดเลยเร็ว
แกอยู่ไหนวะ
ไปกันต่อครับ ทางออกอยู่อีกไม่ไกลละ หวังว่าข้างหน้าเนี่ยจะไม่เจออะไรแปลกๆอีกนะครับ
มี
กำลังไป
หลังรถเปลี่ยนแล้ว
รถหลังรถ เช็คดีๆ เฮ้ยมันอาจจะขึ้นได้นะ อาจจะขึ้นได้
ขึ้นไม่ได้
เออพุ่มไม้อะ
ถ้ามีต้องเห็นละ
โอ้มันมี
ออกแล้วออกได้แล้ว
ไปโดน โดนจนหลอนแล้วตรงนี้
วีพีก็หายใจ
อะไรอ่ะ
วีพีก็หายใจ ออกได้แล้วออกได้แล้ว เดี๋ยวเป็นล้านออก200,000
260,000
ผมยังไม่ได้เลยนะเนี่ย
ยังไม่ได้เก็บศพทิปโป้ยิงด้วยซ้ำเลย
โอ้ก็ห้าด้วยก็ห้าด้วย
อะไร995ด้วย
เอาไงพี่
F2000 อ่ะ
ศพที่โป้ยิงนอกกำแพง
เออ
เวกเตอร์แม็ก50
อ๋อเวกเตอร์
เมลอน
ป้า
เย้ปืน
ความรักชนะทุกสิ่ง
เก็บของเพื่อนมาบอก เก็บของเพื่อนหนักได้เลยเหรอ
เก็บมาเยอะเกินเลยเก็บมาเยอะเกิน
มิตรภาพมีค่าดังทองคำ เก็บแค่เก็บของเพื่อน ร่วมทีมค่า200,000อ่ะ
เป็นไงบ้างครับคลิปนี้ ถ้าคุณชอบความตื่นเต้นแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามพวกเราด้วยนะครับ เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัววิกฤตของพวกเรา แล้วเราจะไปลุยกันต่อในดินแดนมืด เจอกันครับ
We're just doing our little part to make sure that our products do not aid in harming environments like this one here, where animals live and thrive and they work. There's an endangered species right there.